คืนสุดท้ายของคนไข้ กลางคืนฝนตกหนัก เมษา พยาบาลสาว เดินเข้าโรงพยาบาลร้าง เพื่อตามหาสมุดบันทึกเก่าของเธอ ทางเดินมืดสลัว มีเสียงล้อเตียงเข็นดังแกรกแกรกทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ห้องฉุกเฉินประตูเปิดเอง เห็นเตียงสนิมเปื้อนเลือด และเงาร่างคนไข้ลุกขึ้นช้าๆ เมษาหนีไปห้องยา เจอสมุดบันทึก แต่ข้างในมีข้อความใหม่ คืนสุดท้ายของฉัน คือคืนนี้ วิญญาณคนไข้โผล่ด้านหลัง พูดเสียงเย็นเยือก ช่วยฉันออกไปที ก่อนเตียงทั้งหลายเคลื่อนเข้าล้อมเธอ เช้ารอปภพบสมุดบันทึกตกอยู่ เปิดอ่านเจอหน้าสุดท้ายที่เขียนว่า คืนนี้ ฉันคือคนไข้ พร้อมลายเซ็นของเมษา ข้อคิด ความอยากรู้อยากเห็นโดยไม่ระวัง อาจทำให้เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องที่ไม่ควรล่วงรู้